สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย Channel ทุกคนมื้อนี้น้องหน่อยมีเมนูสิมาเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งก็คือ คั่นส้มผักเนาะพี่น้อง เราสิเฮ็ดขาย เราสิลองเฮ็ดเบิ่งส้มผักใส่ตีนงัวเนาะพี่น้อง เป็นส้มผักซู น้องหน่อยตื่นแต่หกโมงพู้นเนาะพี่น้อง ทำอิฐว่าสิไปตลาดนำพี่ปูนาหั้นแหละ แต่ว่าเอื้อยเป้าเลาสิไปนำก็เลยน้องหน่อยก็เลยฝากซื้อเอาเนาะพี่น้อง ฝากซื้อผักซูแล้วก็ตีนงัว ผักบั่ว แล้วก็แครอทเนาะพี่น้อง เอามาใส่ เราสิลองขายเบิ่งว่าสิได้ขายบ่ น้องหน่อยมาอัดเสียงเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าเสียงมันวุ่น น้องหน่อยก็เลยมาอัดเสียงเอา ก่อนอื่น ก่อนอื่นหมด เราสิเอา อ่า แครอทมาซอยเนาะพี่น้อง หรือว่าฝาน แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้อง น้องหน่อยสิใส่มันมีสีสัน เด้เราเตรียมไว้ แครอทเรา เราพักไว้แล้วครึ่งหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าเราสิมาฝานอีก ทำอิฐหั้นอีแม่เพิ่นเตรียมไว้ให้แล้ว แต่ว่าน้องหน่อยเอามาฝานอีกเนาะพี่น้อง บางคนเขาก็ซอยเป็นตอนใหญ่ใหญ่เอา เวลา เวลาเราไปคั้นมันจั่งบ่มุ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าน้องหน่อยสิฝานเอา เพราะว่าเราสิคั้นบ่แรงหั้นนะพี่น้อง เราสิลองขายเบิ่งว่ามันสิขายได้บ่ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์น้องหน่อยแหน่เด้อ เอฟ ซี คนใดเคยกินบ่แบบนี้ ส้มผักแบบนี้ เราสิลองขายเบิ่ง เพราะว่าน้องหน่อยซื้ออยู่ตลาด ซื้ออยู่เซเขาเจ้าขายถุงสิบห้าพันเนาะพี่น้อง แต่น้องหน่อยสิเฮ็ดถุงสิบพันกีบ เพราะว่าบ้านน้องหน่อยเขาเจ้าบ่มีเงินปานใดนะ เราก็เลยขายถูกซะ คันขายแพงเขาก็สิบ่ซื้อจั่งซี้นะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจแหน่เด้อ
สิมาซอยตีนงัวก่อน สิใส่กระดูกนะ แม่เพิ่นหั่นไว้แล้วแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดตอนใหญ่เราก็สิมาเลือกซอยตอนที่มันใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยน้องหน่อยสิถ่ายตอนเราคั่นให้เบิ่งเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี เคยกินอยู่บ่คั่นส้มผักใส่ตีนงัว ถ้าตอนใหญ่เราก็สิมาซอยตอนน้อยๆบางคนเขาเจ้าซื้อเป็นหนังมันพี่น้อง หนังงัวอันนี้เขาเจ้ามาซอยมันก็งาม แต่ว่าเราสิเอาเป็นเอ็นมันจั่งซี้มันแซ่บกว่ากัน ตัวนี้มันสิแซ่บกว่า บัดเฮ็ดแล้วมื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิได้ขาย เพราะว่าเราสิคั้นไว้ประมาณมื้อหนึ่งมันก็เป็นเนาะพี่น้อง ถ้าอากาศมันเย็น มันสิบ่เป็นส้มผักประมาณ หรือว่าเฮ็ดมื้อหนึ่งคันมันร้อนมันก็เป็นไว เราสิไปเลาะขาย เราจะไปเลาะขายนะคะ ไปซอยแต่ซี้นมัน ก็ซอยไว้ได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าบ่ทันได้ปานใด เราสิใส่ตอนมันสิใส่เป็นตีนงัวเนาะพี่น้อง ตีนงัวเขาเจ้าต้มมันเปื่อยแล้ว สิมาคั้นใส่ แซ่บเดะ แต่ว่าอยู่ในเมืองเขาเจ้าขายถุงสิบห้า แต่ว่าน้องน้อยขายถุงสิบพัน ลอง ลองขายเบิ่ง บัดเทื่อได้ขายเราก็สิเฮ็ดต่ออีก เมนูใหม่นะจ๊ะ นี่ มื้อนี้เราสิเฮ็ดส้มผักขายพี่น้องมื้อนี้ นี่ ตัวนี้เราสิใส่มันเป็นแบบมีสีสันน่ากินเนาะพี่น้อง จักหน่อยเราสิให้อีแม่คั้นเนาะ เราเตรียมของไว้ให้เพิ่นแล้วเบิดอะ บัดคั้นน้องน้อยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อตอนเพิ่นคั้น แซ่บ ผู้ใด อั่น เอฟ ซี คนใดเคยกินคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เด้อว่าไผเคยกิน
เอาลูกไหม
จะน้อยพอแล้วซั่นบ่คะ คั้นก่อน
มันอ่อน อ่อนแล้วเขามาเกลือไว้ล่ะ
ก่อนสิคั้นเราหมักเกลือก่อนเนาะพี่น้อง เราจึงสิมาคั้นให้มันซึมซับก่อน
อืม
อันนี้ลงเลยบ่
อืม ใช่แล้วตีนงัวเดียว
จะน้อยอันนี้ก่อน ซาวก่อนไหม
โอ้สั่งเห็ดโอ้ยสะโพก
อ่ามันก็มีสีมันก็งาม แต่ว่าเวลาเราหายใส่ถุงยางขาย
เออ
อยู่เซเขามีแต่เฮ็ดจั่งซี้เบิด นี่ซิกเนเจอร์เราพี่น้อง ตัวนี้สิใส่ไปเลยซะ เพราะว่าเราบัดเอาไว้เอากินเอง เอาไว้แห้ง อะ นี่ ป๊าดบักหลายนี่
ลงทุนเท่าไรดีนี่
แสนปลายนี่ล่ะ
ลงสิบพันน้อยเดียวได้
บ่ใส่บ่น้ำแหม
ว่าก็ใส่แต่ว่าเป็นนัว
ยอดเอาตุกน้ำสะอาดแม่อ่านในอยู่บนโต๊ะค่ะ
เป็นนัวมา เขาเนี้ยไม่ได้ก็ขันก็กินอยู่ได้นี่
มื้อหนึ่งเขาว่า
โอ้ยลูกเอ้ย
คันมันร้อนมันก็เป็นโลด ประมาณ ห้าหกเจ็ดชั่วโมงก็เป็นนะส้มผักมันเป็นไว
อืม
มันบ่คือส้มผักอันนั้น เราต้องได้ตากผักกาดตีนหมีนะคะถึงต้องได้ตากแดดพี่น้อง
ไข่แม่นะที่ คอยคอย เปล่าไร
พอบ่
เออเอาอีกเอาอีกก็หน่อยลูก เออ สุยัน เออ
เดี๋ยวก็มีแต่คนซื้อ
มันโอ้อ่ะซะน่ะใส่สิบพันได้ลูกอะไรพ่อแล้ว
อ่า
สิบเจ็ดสิบหกพันแล้วฮะ
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้อง
ขายใส่มือสับ
เป็นนัว
ซื้อหวาน
ถุงละสิบเจ็ดสิบแปดแล้วเนาะ
สองมือก็ซื้อเท่านึงลูก
แซ่บบัดนี้พี่น้องเสียดายเราบ่มีผักบัวเราบ่ได้ใส่หลายมันแพง
ไปบ้านนี่น้ำตาล แคบ
ผักบัวจักมัดเนี่ย
เกลือ สอง
มัดสิบพะพอดีส่ำนี้
เนี่ย นัวจ้ะ
พอบ่เกลืออิหยัง
นัวเลือกกันแล้วมันใส่อีกนะฮะ ใส่อีก เออพ่อพ่อลูกพ่อเออ แต่นัวที่บ่ถั่ว
เบิ่ง เขาว่าพอแหละเพิ่นว่า
มันบ่ต้องถั่วรวมผีติ ยิบเอาให้แม่นะยิบเอา เออพ่อบัดนี้ อ่า
พอบ่
เออ
น้ำพอบ่น้อย
เป็นยัน
พอแล้วบัดยามมันเป็นมันก็สิน้ำมันก็สิออกเองนะพี่น้อง บัดแล้วเราก็สิห่ายใส่ถุงแล้วก็เอาบัก เอาบักพริกใส่
อืม กินก่อน
เราสิเฮ็ดอันนั้น เนาะพี่น้อง
อย่าปากอย่าปาก
อิหยังว่าอันคั่นส้มผักแล้วแล้วเราจั่งสิมา อ่อมบักหอยพี่น้องนี่อีแม่ละต่อยก้นล่ะ เมนูอ่อมหอยจ้า พอล้างผักไว้ได้ผักก็สิมีอ่า ผักขมผักไส่ผักอีเลิศผักอันผัก
ค่ะ
ผักข่าแล้วก็ผัก
ขาแย่ง
ผักกะแยงผักอีเลิศแล้วก็อิหยังวะ ผักไส่แล้วก็ผักตะมิ่งจ้าพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ อ่อมหอยอ่อมหอย ต่อยก้นน่ะนี่
ใส่ในที่ว่าน่ะ
กินข้าวนำกัน
น่ะนะใส่นี่ ถั่วแม่
อีแม่ละต่อยก้นอยู่นะพี่น้อง เออ ได้กินอีกแล้วนะเนาะ ค้างใบมื้อนึงเนาะพี่น้องเราจึงเฮ็ดกินเพราะว่ามันจังบ่แหยหอยคือสิพี่ได้ไหมเนาะยามนี้เนาะ
อืม
หน่วยน้อยอยู่แต่พี่เด้นี่
พี่ได้เดือนเจ็ด
นี่ ผักเข้ากระด้างเลยพี่น้อง แซ่บ ข้างหม้อเอาข้าวเบื่อใส่แล้วพี่น้องตอนนี้แล้วก็ใส่หัวขิงไข่นำ ข้าวเบื่อสุกก็สิเอาหอยลงเนาะพี่น้อง ออมบักหอย เดี๋ยวเราบอกแม่ มาล้างหอยแบบนี้ หลังจากเขา ซอยกดแล้วพี่น้อง ได้เต๋อผู้ใหญ่ถ้วยหนึ่งพี่น้อง
มองนี่เรา
นี่
ขังมันจูบออกเนี่ย
ข้าวเบื่อ สุกแล้วพี่น้องข้าวเบื่อตัวนี้ เอาสิใจปลาแหลกใส่แบบนี้ เฮ็ดส้มผักแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้เลยเฮ็ดกินเลย
ตำมันก็นี่บ่ได้ใส่เกลือติ
บ่ธรรมดา พอแล้วบัดแต่จังซีมเอา มีน้ำมันเฮ็ดกินมันเค็ม
น้ำน้อยได้เว้ย
จักหน่อยจังตื่ม เอาหอยลูกจะตื่ม
เออ
ปลาแดกก็นัวๆหอมๆ ตอนนี้หมอเราก็โคตรเลยพี่น้อง เราจะตักหอยใส่บัดนี้ อ้อมบักหอยจ้าบักหอยจูบ เพราะว่าหอยนี่เขา เขาบ่ต้องต้มเฮิงนะพี่น้องเพราะมัน ข้าวเดียวมันก็สุก มาเป็นงัวมาให้แน่ ถามมันสดก่อนเดี๋ยวแล้ว นี่ซิกเนเจอร์ของเราพี่น้อง ใส่ผักกระไรพอดีเต็มหม้อ ผักมันอยู่ก่อนจะเอาเป็นงัวลง บ่ได้ยากดอกอ่อมหอย พอดีแม่กับน้ำ นี่แป้งนัวเรา ใส่หลายแซ่บหลาย ป๊าดเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวค่ะ ถ้ามันฟดจักหน่อยเราก็สิปรุงบัดนี้ ใส่พืชนี่ก่อน เริ่มฟดละ อ่อมกบนี่แฮ่งแซ่บอีก คันอ่อมกบเราใส่ผักหลายหลายนี่ เดี๋ยวเอาฝาหม้อปิด จักหน่อยปรุงบัดนี้ ว้าว ฟดแล้วฟดแล้ว เบิ่งข้างในซีมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง อืม พอดีแซ่บ ชิมอีกก่อนหน่อยหนึ่ง แซ่บแล้ว มาปรุงนี่แม่ ขอข้าถือโทรศัพท์ ชิมแล้วพอดีแซ่บ อืม ก็เค็มหน่อยหนึ่งเด้นี่ พอแล้วผักมันสุกแล้ว ข้อยย้านหอยมันสิจูบยาก มันสุกหลาย พอบ่ คิดว่าจักหน่อย สุกแล้ว อ้ายหอยจะเป็นที่พี่น้อง เต็มปุรุอยู่บางทีหั่น มีแต่หน่วยเต็มๆ นี่เดี๋ยวกินข้าวเพล อ้าวปรุงมา ส้มผักเราก็แล้วแล้วพี่น้อง นี่ละหน้าตา ส้มผักสู้คั่นส้มผักใส่ตีนงัว นี่จะเป็นปลาหมึกค่ะ เสียบแล้วล่ะ พอดีตอนเที่ยงออกไปปิ้งขายบัดนี้ สิเฮ็ดแจ่วต่อบัดนี้ แจ่วอัน ซีฟูด อ้าขิงจะเป็นงามเนาะ แจ่วมื้อวานมันมันใสโพดมื้อวานแต่มันมันก็เติมใส่ตำแต่เครื่องมันใส มื้อวานมันอยากใสโพด เราบ่ได้ซื้อของปั่นพี่น้องเราตำเอา บ่ทันได้ไปถามเขาซ้ำจักเท่าใดของปั่นอันเครื่องบด อืมได้ย้านเนาะท้องจ้ะวะ <laughs> ใส่ขิงแล้วก็ตำ ขิงใส่เป็นขิงใหญ่ ขิงแล้วก็ผักเทียมมาใส่ตำใส่แล้วก็ตำบักพริก เอาแล้วบ่ใบขี้หูดเอาบ่ บ่ได้ใส่บ่ โอ้มีแต่เอือบอันนั้นปิ้งเอ็นเนาะเราจั่งใส่ลืมไป หอมหอมขิงก็ ต้องใส่เกลือมันจึงบ่ขม นี่พี่น้อง มันสิมาขัวแมงดักแด้ เราขัวเอาน้ำมันออกก่อนเนาะจั่งสิขัวมันมันจั่งบ่อันนั้น มันจั่งแซ่บเวลาขัวมันก็แห้ง แมงดักแด้ เราขัวให้น้ำมันแห้งก่อน มันจะตำมันมันทีหลัง แต่แซ่บนะพี่น้อง แล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัว แล้วก็น้ำตาลอ่อน มันซื้อมาแต่อุบลมาพี่น้อง ตากเขาซื้อมา นี่มันอันนั้นน่ะเด้มันเริ่มแห้งละ มื้อนี้เราขัวเอาน้ำมันออกเนาะพี่น้อง ถ้าบ่เวลาเราขัวมันก็บ่แซ่บมันบ่แห้ง คลิปนี้เราก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามน้องหน่อยแหน่เด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย